ถือไว้หมดแล้ว เดินได้ไหมเดินได้ไหม โอ้ทางหลังดับทางหลังดับ เออ โอ้เก่งมาก
เก่งเก่งเก่งเลยหายาลงอีกลงอีกอ่าเดินลงอีกอ่าจะลงอีก
มาก แล้วหัวทิ่มนะหัวทิ่มนะ
อ่าจะลง
เออโอ้ลงมาหัวทิ่มแน่ๆมาเร็ว
เอ้า อืมเอาเดินไปตรงนู้นเลยไปลูกไปอ่ะจะขึ้นอีกอ่ะอ่ะไปอีกจะขึ้นอยากจะขึ้นไง
ไปอีกแล้ว
โอ้ยอ่ะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บเออไม่เจ็บไม่เจ็บเออ ไหนคะ
อันนี้ก็นั่งชันเขา
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บเดินมาหลังลูกเดิน
เป็นทางทางชันไง จะชอบมาดินะ
มางี้มางี้เร็ว
ไปลูกไปหาพ่อไปลูกไป
ไปแล้วไปแล้ว
อยากจะมาได้จะมา
เออไม่ล้มไม่ล้ม ลมลม
กี่โมงก็ไม่รู้ แม่มันยังไม่มามั้ง
มาที่รถเหรอ
เนี่ยมียุงบินบินวิ่งมาเนี่ย
ล้มแน่ กล้าถ่ายโน้นดูเลยนะ ไหนขึ้นอีกแล้ว
อยาก
ไม่ชันไม่ชันไม่ชัน
เออขึ้นมาได้เว้ย
เก่งมาก
ดูดอกไม้ไว้
ผมละ
อืม ขึ้นได้ทีนี้ระวังกันไม่หวั่นไหว แน่
เปลี่ยนใจ
เปลี่ยนใจไม่ลงซะแล้ว
ข้าวมีอะไรกินบ้างข้าว
อยู่ข้าวเก่าเลย
ข้าวกินอะไรวะของเหรอ
ใจขึ้นลง มันจะหงายท้องอีกที ทางไอ้นั่นด้วยเอียงด้วยหงายแล้วหนุนตีลังกาลงไปด้วยนะ
ดูไม่ได้หรอก
เอาลุกขึ้นมา
ทางเอียง
อืม
ไปเล่นบนถนนเนี่ย เอาเข้ามาเร็วเอาเข้ามาเร็ว เข้ามาเร็วเอาเข้ามาเร็ว เอาเข้ามา นี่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  ไม่ไม่ แน่เลย เยอะเยอะเยอะ เยอะ
สี่นาทีละ
แม่คืนนี้
ตกแน่
แล้วยาวเดี๋ยวมันกอลูกมันจะเร็ว
เหรอ
แต่ห้าทีเหลือทีเดียว
เหรอ นั่นแหละโบกมือใหญ่
เนี่ยเดี๋ยวมาเนี่ย เนี่ย มาเร็ว
เห็นนกไหมลูกมองนกมั้ง
เดี๋ยวมาเนี่ยมาเนี่ย
มองบนท้องฟ้า โอ้ชี้ชี้ชี้ท้องฟ้า เห็นนกไหมลูก
ไปโดด
เหนื่อยแล้วมั้งเดินเยอะแล้ว
แกะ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 มา
เดี๋ยวกลับไปกินนมลูก เหนื่อยแล้วกินข้าว กินข้าวไปเมื่อตอนกี่โมงเตรียมห้าโมงเนาะ
สี่โมงครึ่ง
สี่โมงครึ่งแล้วประมาณนั้นหิวแล้วเนี่ยห้าหกโมงเดี๋ยวกลับไปกินนมเลยนะ เอออ่าแน่เก่งมากเลย
แน่แน่
อ่าเหนื่อยยังลูกเหนื่อยยังคะ เหนื่อยยังที่แม่มายัง แม่มายัง ที่แม่มายังลูกไปเดินไปหาพ่อไปพ่อพ่อเรียกพ่อที่พ่อจ๋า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 ไปพ่อจ๋า ไปหาพ่อจ๋าไปลูกไปพ่อจ๋า แก้มแดงเลย ไปไปหาพ่อจ๋าไปไป
พ่อมาเดี๋ยวตกนะ นั่งเล่นแล้ว นั่งเล่นแล้วเหรอ เล็บขูดถนนเลยนะเล็บมันนะ
โอ้หมกไข่ใส่จานให้พ่อลีลาอยู่นั่นแหละยังไม่หิวยังไม่กิน คือวางไว้แล้วก็จะขึ้น
เดี๋ยวว่าเล่นอะไร ได้ โอ้โหลูกขาโก่งไว้วะลูกขาโก่งวะ ได้ปะ
เอาดิ อ่ะเดินแล้วเดิน
เดินมา
เหนื่อยแล้วค่ะผมนะ มองเจม ใกล้หกโมงยัง
ห้าโมงห้าสิบสี่
ใกล้แล้ว
เดี๋ยวประมาณแล้ว
ใกล้ไปมาแล้ว ห้านาทีหกมาแล้ว ไปก็ไม่ถึงหก
น่าจะไปตลาดเนาะ อ๋อดันตูดให้อ่ะ ไปได้เว้ย
อ่ะก็ก็
ลงอีกอย่าบอกนะลงอีก
จะขึ้นก็ดูลงไปทางที่ ใจไปเลย
มันจะขึ้นหรือจะลง ลงได้ปะ
ไม่มั่นใจ เอาหัวเลย อ่ะไปกลับไปแม่ไปมาแล้ว
อ่ะเดี๋ยวรถมาเลย
ไป กลับไปลูก ไปเมื่อยังนั่งรถกลับบ้านเถอะไป ไปนั่งรถกลับบ้านเถอะ
อ่ะย่ายกขึ้นรถ ถอยรถมาแล้ว
ลูกมานั่งรถดีกว่าเหนื่อยแล้ว ไปนั่งรถกลับบ้านกัน
รถมีพัดลมนะไม่ต้องร้อน
เหนื่อยแล้วไป โอ้ยเหนื่อยแล้วลูก
หลังแน่ยกล้อเลย
ไปเดี๋ยวแม่มาแล้วถึงบ้านแม่มาพอดี
ถึงทางอีกยาวไกลนะ ตัดต้นไม้เตียนเลยไหม
เราไม่วางตัดกันบ้างเลยพ่อไม่สั่งไม่ทำนะดูได้
ก็ไม่สั่งเขาไง
หน้าบ้านรกแล้วทำไงให้มันรกมันไปแล้ว ทำดีกว่าไปวาลูก
น่าเข็นช้า
วาก็ไม่ให้สวยถูกเลยลูกทำถนนอยู่บ้านเราเลย
การไฟฟ้าไม่งงเลยบ้านนี้มันไม่ใช้ไฟเลยการไฟฟ้าไม่งงอ่ะบ้านหลังนี้แต่ปกติใช้ไฟนี้ไม่ใช้ไฟเลย ที่ของเรามันยังแหงค่าไฟลดไปครึ่งนึงถึงจะ
ค่าไฟมันใส่
ค่าไฟไทย เจอ
ไม่มาถูก ค่าไฟยังอยู่เลย ค่าอะไรอยู่เลยไฟไป
มาแล้วแม่มาแล้ว มองแม่ใหญ่
ได้นะ
นั่งกับแม่ไหม
นี่ค่ะก่อน
นั่งกับแม่ไหม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยิ้มอีก
สวัสดีค่ะนี่ก่อน
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไปแล้วนะบ๊ายบาย
นั่งเกาะไม่ได้หรอ
แม่ถือเดี๋ยวเอง
อ่ะไป
พ่อพี่กว่า ได้ตาม
ไปไกลเลยเดินตามไม่ทันแล้วเหนื่อย ไม่ใช่รถโอ้ยตามไปแล้ว ไหนไหนหลบไปนี่จะได้เห็นลูกยืน หลบได้เห็นเอวายืน โอ้โหเอวายืนเลยเหรอ
แม่มา แม่มาแล้วไปเปล่าไปกับแม่เลย
ไปไหม
อ่ะเร็วกัน
ไปก่อนเลย
เอ๊ะ ซื้อของกล่องมาให้
เออเห็นแล้วจะลองให้กินดู
ซื้อให้เขา
ก็บอกก็ดูก็รู้แล้วว่า
เหรอนมเด็ก
นมแบบ
กินหิวเขากินดิ
กินไปเหรอ
กินดิ
จริงปะ
หิวไง
กินบ้าเลย
สองกล่อง
บาทเว้ย
มันสี่กล่องเลยแต่แล้วต้องเป็นนมเอวาแน่เลย บ้ากินไม่รู้เรื่อง โม้มาแม่พูดอยู่เสียนมเอวาสต็อปได้ยังเจม
เอาเลย